ดูดวงชาวราศีเมษ พ้นวันที่10ตุลา เทวดายังไม่กล้ายุ่ง ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้เป็นยังไงครับดุดันนะ ชาวราศีเมษดุดันเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ครับผมความดุดันมันเกิดขึ้นแค้นอาฆาตโกรธเกลียดเทวดาก็ปล่อยไปตามเรื่อง ใครบางคนที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวเดี๋ยวเขาได้เจอดี แต่ผมเจอจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า มันเจ็บปวดรวดร้าวให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลมองไปไกลๆครับอย่ามองสั้นๆนับพลาดพลั้งไปมันจะไม่ดี เทวดายังไม่กล้ายุ่งในช่วงชะตานี้เพราะว่าดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจัง นับโกรธเกลียดอาฆาตแรงอาถรรพ์เข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ด้วยโชคชะตาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายกลอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งในโชคชะตาฟ้าผ่าลงมาดังเปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าว นะผม10เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ปีศาจหมู่มารจะพังพินาศเพราะว่าดวงชะตานี้เทวดายังวิ่งหนีก็คิดดูแล้วกันว่าดวงท่านยิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้าถามว่าเลขเสี่ยงนำโชคมีไหมโอ้โหดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเทวดายังไม่กล้าเพราะฉะนั้นก็มีสิครับแต่ว่าเทวดาไม่ยุ่งก็ไม่ได้มีการชี้นำทาง มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ลื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น เป็นไปได้ด้วยดีการพลิกเปลี่ยนแปรผันสำคัญในโชคชะตาชีวิต The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดมีดดาบปักลงมาเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงยังไงเทวดาก็รู้แต่เขาไม่ยุ่งเขาไม่เอาครับผมเขาไม่อยากไปต่อสู้กับปีศาจหมู่มารรับศัตรูของท่านเยอะแยะมากมาย ด้วยเรื่องราวต่างๆดวงชะตานี้ปกปิดซ่อนเร้นชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตานี้ตั้งมั่น The Magician สายยานโดยเทพนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา Eight of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตา แปลว่าอะไรครับมีโชคมีลาภรางวัลที่1แจ็คพอต72ล้านทำไมจะไม่ได้เทวดาจ้องอยู่ The Chariot เกิดขึ้นในดวงชะตานี้ครับผมให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าครับผมไม่ต้องเหลียวหลังออกมาเพราะว่าดวงนี้ตกตำแหน่ง The World เทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้านั่งฟังและดูท่านอยู่ เบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตา ข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งสิ้น นะผมข้าพเจ้าขอปราบศัตรูหมู่มารนะเทวดาถึงกลัวไงครับ กลัวในดวงชะตาของท่าน มีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะเกิดความคล่องตัวและรวยมากๆเฮงมากๆปังมากๆนี่คือดวงของคุณครับ การส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆ The Sun บังเกิดปักธงรอ ก็แปลว่า The Sun รอท่านแล้ว The Sun มาจากที่สูง นะครับมาจากสวรรค์ชั้นฟ้าก็คือเพื่อนเก่าเป็นเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าก็ได้ รอท่านอยู่เอ็งมาเมื่อไหร่ข้าจะปักธงรอให้เอ็งรู้ โชคชะตาสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ต้องรีบแก้ไขปรับปรุง นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ท้ายคลิปรับฟังชาวราศีเมษจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษนั้น เปรียบเสมือนการเข้าสู่สนามประลองความคิด และพลังงานแห่งการริเริ่ม เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตจะเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหว มีทั้งเรื่องที่ต้องพุ่งชนอย่างกล้าหาญตามแบบฉบับของชาวเมษและเรื่องที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการจัดการความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นสิ่งท้าทายที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่เกิดภายใต้ราศีแห่งไฟนี้ คุณจะสัมผัสได้ถึงแรงผลักดันภายในที่ต้องการให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเรียนรู้ที่จะรักษาสมดุลระหว่างความเป็นผู้นำกับการเป็นผู้ร่วมงานที่ดี ด้านการงาน พลังงานล้นเหลือกับภารกิจที่ต้องใช้ความอดทน ภาพรวม ในช่วงเดือนนี้ ชาวราศีเมษจะมีพลังงานในการทำงานที่สูงมาก คุณจะรู้สึกเหมือนเป็นผู้ขับเคลื่อนหลักในหลายโปรเจกต์ มีความกระตือรือร้นที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และพร้อมที่จะเข้าแก้ปัญหาที่ค้างคาอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ความสามารถในการตัดสินใจอย่างฉับไว และความกล้าในการเสี่ยงจะนำมาซึ่งโอกาสที่ดี แต่ก็มีส่วนที่ต้องพึงระวังคือ ความใจร้อน ด้านรายละเอียดและบรรยาย เดือนนี้การงานของคุณจะเด่นชัดในเรื่องของการจัดการเชิงรุก proactive management คุณไม่เพียงแต่นั่งรอให้งานมาหา แต่คุณจะเดินหน้าไปสร้างงานและสร้างโอกาสเอง ยกตัวอย่างเช่น หากคุณอยู่ในสายงานที่ต้องมีการแข่งขันเพื่อเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆ คุณจะมีความคิดริเริ่มที่โดดเด่นและกล้าที่จะนำเสนอแนวคิดที่ไม่เหมือนใครทำให้คุณสามารถคว้าโอกาสสำคัญมาได้ก่อนคู่แข่ง อย่างไรก็ตาม ภารกิจสำคัญส่วนหนึ่งในเดือนนี้คือการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือในสถานการณ์ที่มีการเจรจาต่อรอง ทีมเวิร์กและความสัมพันธ์ในที่ทำงานเป็นปัจจัยสำคัญที่จะชี้ขาดความสำเร็จของคุณ หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ การเจรจาต่อรองสัญญา หรือการจัดการกับหุ้นส่วน อาจต้องใช้ความยืดหยุ่นสูงกว่าปกติ อย่าใช้อารมณ์หรือความหงุดหงิดส่วนตัวมาตัดสินปัญหา ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ ในที่ประชุม หากมีเพื่อนร่วมงานที่แสดงความคิดเห็นขัดแย้งกับคุณ สัญชาตญาณแรกของคุณอาจเป็นการพยายามเอาชนะด้วยเหตุผลที่รุนแรง แต่ดวงชะตาในเดือนนี้แนะนำให้คุณลดความเร็วลง ใช้ความอดทนในการฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และหาจุดร่วมกัน ซึ่งจะนำมาซึ่งข้อตกลงที่ยั่งยืนกว่ามาก สำหรับผู้ที่ทำงานประจำ คุณมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จจากการแก้ไขปัญหาเรื้อรัง ที่คนอื่นมองข้าม พลังงานในการต่อสู้ของคุณจะถูกนำมาใช้อย่างเต็มที่ในการเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ แต่อีกแง่หนึ่งคือ คุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นพิเศษ เนื่องจากภาระงานที่หนักอึ้ง หรือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นการจัดการเวลาและสุขภาพจึงเป็นสิ่งที่คุณไม่ควรมองข้าม สรุปด้านการงาน เป็นเดือนที่ใช้พลังงานสูงมาก มีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จจากความกล้าและการริเริ่ม แต่ต้องระวังความหุนหันพลันแล่นในการตัดสินใจ และขาดความยืดหยุ่นในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ความสำเร็จที่แท้จริงจะมาจากการรวมพลังและการประนีประนอม ด้านการเงิน เงินหมุนเวียนคล่องตัว แต่ต้องระวังรายจ่ายจากแรงกระตุ้น ภาพรวม สถานการณ์ทางการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้ จัดว่ามีความคล่องตัวสูง มีกระแสเงินหมุนเวียนที่แข็งแรง ทั้งจากรายได้หลักและอาจมีรายได้พิเศษเข้ามาเสริม มีโอกาสได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆหรือได้รับเงินที่ไม่ได้คาดคิด แต่อย่างไรก็ตาม ด้วยนิสัยของชาวเมษที่มักใช้จ่ายตามอารมณ์และแรงกระตุ้น จึงเป็นเดือนที่ต้องควบคุมการใช้จ่ายเป็นพิเศษ มิฉะนั้นเงินที่เข้ามาอย่างรวดเร็วก็จะออกไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ด้านรายละเอียดและบรรยาย คุณมีความสามารถในการสร้างในแสวงหาผลประโยชน์ทางการเงินได้อย่างต่อเนื่อง หากคุณทำงานที่ได้รับค่าคอมมิชชั่น หรือเกี่ยวข้องกับการขาย นี่คือช่วงเวลาที่ดีในการเร่งทำยอด เพราะโอกาสในการปิดการขายมีสูงมาก หรือหากคุณกำลังรอการอนุมัติเงินกู้ หรือการคืนเงินที่ค้างอยู่ มีแนวโน้มที่ดีว่าเรื่องเหล่านี้จะได้รับการแก้ไขในเดือนนี้ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับเงินก้อนเล็กๆ จากการลงทุนเก่าๆ ที่เคยลงไว้แล้วแล้วลืมไป หรือจู่ๆก็ได้รับค่าตอบแทนพิเศษจากโปรเจกต์ที่ทำสำเร็จอย่างรวดเร็ว เงินเหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกมั่นคงและมีกำลังใจในการใช้ชีวิต แต่อย่างไรก็ตาม ความท้าทายที่แท้จริงของชาวราศีเมษในเดือนนี้คือ การจัดการกับรายจ่ายที่เกิดจากความต้องการส่วนตัว คุณอาจรู้สึกอยากได้ของฟุ่มเฟือยเพื่อเป็นรางวัลให้กับตัวเอง หรือใช้จ่ายไปกับกิจกรรมบันเทิงการเดินทาง หรือสิ่งของที่กระตุ้นความสุขในทันที เช่น คุณเห็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีคุณสมบัติที่น่าสนใจ หรือเห็นแพ็กเกจท่องเที่ยวที่ดูน่าตื่นเต้น คุณอาจตัดสินใจซื้อทันทีโดยไม่ได้วางแผนงบประมาณล่วงหน้า พฤติกรรมนี้เองที่อาจทำให้การเงินของคุณไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ ดังนั้น เคล็ดลับทางการเงินสำหรับเดือนนี้คือ การตั้งงบประมาณอย่างเคร่งครัด และการชะลอการตัดสินใจซื้อใหญ่ ๆ ทุกครั้งที่คุณคิดจะซื้อสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งจำเป็น ให้ลองรอสัก 24 ชั่วโมงก่อน การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณควบคุมแรงกระตุ้นการใช้จ่ายตามอารมณ์ได้ดีขึ้น และช่วยให้คุณสามารถนำเงินที่เข้ามาสู่การออมหรือการลงทุนที่มั่นคง ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในช่วงหลังของเดือน สรุปด้านการเงิน กระแสเงินดีมาก มีโอกาสได้ลาภลอย แต่ต้องควบคุมการใช้จ่ายที่เกิดจากความอยากได้ส่วนตัวอย่างเคร่งครัด มิฉะนั้นความคล่องตัวทางการเงินจะกลายเป็นเพียงเงินหมุนที่ไร้ประโยชน์ ด้านความรัก คนโสด การเริ่มต้นใหม่ที่เร้าใจ คนมีคู่ การปรับความเข้าใจและเติมความสุข ความรัก คนโสด ภาพรวมสำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสดเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักและความสัมพันธ์ถูกขับเคลื่อนด้วยความเร่าร้อนและความกล้าหาญ คุณจะเปล่งประกายด้วยเสน่ห์ที่เป็นธรรมชาติและมีพลังดึงดูดที่สูงมาก โอกาสในการพบปะผู้คนใหม่ๆ มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และคุณเองก็พร้อมที่จะเข้าไปทำความรู้จักและสานสัมพันธ์ก่อนใคร ด้านรายละเอียดและบางยายนั้น พลังงานในเดือนนี้ทำให้คุณกล้าที่จะเป็นฝ่ายเริ่มเกม คุณไม่ชอบการรอคอย หากคุณรู้สึกสนใจใคร คุณจะไม่ลังเลที่จะเดินเข้าไปทำความรู้จักหรือชวนคุยอย่างตรงไปตรงมา สไตล์ของคุณคือความชัดเจนและไม่ซับซ้อน ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดคนบางกลุ่มได้อย่างเป็นอย่างดี โอกาสในการพบรัก คุณอาจได้พบคนถูกใจในสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขัน การเคลื่อนไหวหรือกิจกรรมที่ต้องใช้ความคิดริเริ่ม ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจได้พบกับคนที่น่าสนใจ ในงานสัมมนาที่มีการระดมสมอง ในคลาสออกกำลังกายที่มีความท้าทาย หรือแม้แต่การทำงานร่วมกันในโปรเจกต์เร่งด่วน คนที่คุณสนใจอาจเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น มีความเป็นผู้นำและมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนคล้ายกับคุณ ลักษณะความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในเดือนนี้มีแนวโน้มที่จะดำเนินไปอย่างรวดเร็วและเต็มไปด้วยความตื่นเต้น อาจเป็นความรักที่มาเร็วไปเร็ว หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มจากการเป็นเพื่อนร่วมงานที่คอยช่วยเหลือกัน แล้วพัฒนาเป็นความรู้สึกพิเศษอย่างไม่ทันตั้งตัว สิ่งที่คุณต้องระวังคือความเบื่อหน่ายและความใจร้อนของตัวคุณเอง อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปความสัมพันธ์หรือคาดหวังผลลัพธ์ที่รวดเร็วเกินไป การใช้เวลาในการเรียนรู้กันอย่างแท้จริง จะช่วยให้ความสัมพันธ์มีรากฐานที่แข็งแรงกว่า การพึ่งพาเพียงความเร่าร้อนในตอนเริ่มต้น สรุปคนโสด เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ขอเพียงแค่คุณกล้าที่จะก้าวออกไปและระวังความใจร้อน ที่จะทำให้ความรักที่กำลังเบ่งบานต้องจบลงอย่างรวดเร็ว ความรักคนมีคู่ ภาพรวมสำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่รักหรือแต่งงานแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์จะมีการพัฒนาไปสู่ความลึกซึ้งและมุ่งมั่นมากขึ้น แต่ก็เป็นเดือนที่ต้องจัดการกับความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากการปะทะคารม หรือความไม่เข้าใจกันด้วย ด้านรายละเอียดนั้น ความสัมพันธ์ของคุณจะเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นในการใช้เวลาร่วมกัน คุณอาจวางแผนกิจกรรมที่น่าตื่นเต้น หรือพยายามนำความแปลกใหม่เข้ามาในชีวิตคู่ ยกตัวอย่างเช่น แทนที่จะอยู่บ้านดูหนังเหมือนเดิม คุณอาจเสนอให้คนรักไปบินเขา ออกทริปสั้นๆ หรือเข้าร่วมเวิร์กช็อปอะไรใหม่ๆด้วยกัน ความพยายามเหล่านี้จะช่วยเติมไฟและความสุขให้กับความสัมพันธ์ได้อย่างยอดเยี่ยมจริง ๆ อย่างไรก็ตามเนื่องจากคุณมีพลังงานที่สูงมากในด้านการงานและการเงิน เมื่อกลับมาบ้าน ความเหนื่อยล้าหรือความหงุดหงิดจากการทำงานอาจส่งผลกระทบต่อคำพูดและการกระทำของคุณต่อคนรักได้ คุณมีแนวโน้มที่จะพูดตรงเกินไป หรือตัดสินใจบางอย่างโดยไม่ได้ปรึกษาคนรักก่อน ซึ่งเป็นชนวนที่ทำให้เกิดความไม่พอใจ ตัวอย่างสถานการณ์ที่ต้องระวังคือ หากคุณตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวกับบ้าน เช่น การปรับปรุงห้องนั่งเล่น หรือการซื้อของชิ้นใหญ่โดยที่คุณคิดว่า นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดและตัดสินใจได้เร็วกว่า โดยไม่ได้รับความเห็นชอบจากคนรัก การกระทำเช่นนี้อาจทำให้คนรักรู้สึกว่าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับความคิดถึงของเขา ดังนั้นหน้าที่หลักของคุณในเดือนนี้คือ การเรียนรู้ที่จะถนอมน้ำใจ และให้ความสำคัญกับการปรึกษาหารือในเรื่องเล็กน้อยไปจนถึงเรื่องใหญ่ การพูดคุยด้วยเหตุผลและลดทิฐิจะช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้นมาก หลังจากวันที่ 17 ของเดือนไปแล้ว ความสัมพันธ์จะเริ่มเข้าสู่ช่วงแห่งการประนีประนอมและการสนับสนุน คนรักจะเข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือหรือให้กำลังใจคุณในเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวอย่างเต็มที่ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว สรุปทางด้านคนมีคู่ เป็นช่วงเวลาที่ความรักต้องการความมุ่งมั่นและวางแผนร่วมกัน ความสุขจะเพิ่มขึ้นจากการทำกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นร่วมกัน แต่ความขัดแย้งจะลดลงได้ด้วยการใช้คำพูดที่อ่อนโยนและการปรึกษาหารือในทุกเรื่องสำคัญ ข้อเสนอแนะโดยรวมสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นและการก้าวหน้าอย่างแท้จริง แต่ความท้าทายสำคัญที่สุดของคุณคือการควบคุมแรงไฟในตัวคุณ ให้พอเหมาะไม่ให้มากเกินไปจนเผาผลาญความสัมพันธ์รอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรัก หากคุณสามารถนำพลังงานอันมหาศาลนี้ไปใช้ในการทำงานเชิงรุก และลดความหุนหันพลันแล่นในการตัดสินใจ ด้านการเงินและความสัมพันธ์ลงได้ เดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนที่นำมาซึ่งความสำเร็จและความสุขอย่างน่าภาคภูมิใจ